ธุรกิจที่เราได้มาทำเนี่ยตรงนี้เราอยากจะมองหาความสะดวกสบายแล้วก็เรื่องของสิ่งที่เราต้องการก็คือให้เครื่องจักรทำงานแทนเรานะครับแล้วก็เราพยายามจะใช้คนน้อยที่สุดเนื่องจากปัญหาในการทำงานแต่ละงานที่เคยทำมาเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากปัญหากับคนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราเอาเครื่องจักรมาใช้งานในการทำงานแทนคนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เราตอบโจทย์แล้วก็ทำให้เราสะดวกสบาย
พอเข้าสู่วัยทำงานได้สักระยะ หลายคนคงเริ่มคิดว่า จะทำงานและแบ่งเวลาอย่างไรให้ชีวิตมีความ balance มีงานหรือธุรกิจไหนที่ตอบสนองหรือตอบโจทย์นี้บ้าง วันนี้เราจะมาฟังประสบการณ์จากคุณบอย ร้าน Sharky Wash กันค่ะ
ชื่อบอยนะครับร้าน Sharky Wash and Dry นะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับอยู่หลังมข.โนนม่วงครับ ในส่วนของการเริ่มทำธุรกิจซักผ้าเนี่ยเรามองว่า ในช่วงที่เราทำงานประจำนะครับมันมีเรื่องของอุปสรรคในการทำงานแล้วก็เรื่องของปัญหาเรื่องของคนหรือปัญหาภายในภายนอกแล้วในการทำงานในส่วนของ การมีไอเดียเรื่องของการธุรกิจซักผ้าเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราได้ไปใช้บริการนะครับ ซักผ้าณที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของเวลาทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะมาทดลองในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนี้นะครับควบคู่กันไปกับการทำงานบริษัทในช่วงที่เกิดโควิดมาเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วครับ คิดว่าในส่วนของธุรกิจนี้มันเป็นปัจจัยสี่นะครับที่ทุกคนเนี่ยทุกบ้านจำเป็นต้องใช้แล้วก็มองว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับการซักผ้าแล้วก็เรื่องของการที่ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการก็ทำให้เราเนี่ยนำสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในชุมชนแล้วก็ทำให้เรา ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสะดวกสบายในเรื่องของการที่จะมาใช้บริการแล้วก็ เราคิดว่าธุรกิจนี้มันสามารถเติบโตได้ต่อยอดได้ในอนาคตแล้วเราก็สามารถที่จะขยายกิจการนี้ไปสู่พื้นที่อื่นๆได้ด้วยในอนาคตครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนครับในเรื่องของการเริ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์แล้วก็ทั้งการไปทดลองใช้ครับ เอ่อเรื่องของการบริการหลังการขายแล้วก็เรื่องของเอ่อความเชื่อถือในเรื่องของบริษัทนะครับที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าครับผม ก็คือเอ่อตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดครับแล้วเราก็ ระหว่างที่ทำไปมันก็มีเรื่องของการทำงานประจำที่มันมีปัญหาแล้วก็เรา ต้องการที่จะ ออกจาก comfort zone ที่เราเคยคิดว่ามันมันใช่ comfort zone ของเราแต่ว่า พอเราได้ลองมาทำควบคู่กันแล้วเนี่ยเรามองว่ามันมีโอกาส ในธุรกิจนี้อยู่แล้วเราก็สามารถที่จะ ทำการศึกษากลุ่มลูกค้ารวมถึงความต้องการของลูกค้าแล้วเราก็สามารถทำโปรโมชั่นรวมถึงบริการเสริมที่เราคิดว่าเราจะมาตอบโจทย์ลูกค้าในพื้นที่อย่างเช่นบริการพับผ้าให้ลูกค้าฟรีนะครับโดยที่ไม่ได้เก็บค่าบริการลูกค้าก็ ที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ก็จะ มากันต่อเนื่องแล้วก็เป็นลูกค้าประจำครับ ประสบการณ์ก็คือเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่เราได้สัมผัสนะครับเรารู้สึกว่ากลุ่มลูกค้าที่เรามีในมือมันค่อนข้างที่จะแข่งขันกันในพื้นที่แล้วก็ในตลาดได้รวมถึง การแข่งขันในธุรกิจนี้มันถามว่ามันรุนแรงไหมมันก็มี โอกาสที่จะต่อยอดนะครับในเรื่องของการนำส่วนของการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนนะครับแล้วก็โอกาสอุปสรรคที่เราจะเจอเนี่ยเพื่อที่จะมาพัฒนาต่อยอดของเรารวมถึงการปรับปรุง ร้านนะครับให้สะอาดอยู่เสมอแล้วก็ทำให้การบริการที่ดีที่สุดกับลูกค้านะครับ ในเรื่องของการทำงานมันเปลี่ยนครับ ส่วนของการทำงานจริงๆผมมองว่ามันมีความท้าทายทุกรูปแบบไม่ว่าจะทำงานบริษัทหรือทำงานส่วนตัวแต่ว่าผมมองว่ามันจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่เราสามารถที่จะต่อยอดเรื่องของการขยายเครือข่ายที่เราต้องการทำแล้วก็เรามองว่า ร้านที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเพิ่มสาขาซึ่งปัจจุบันเราก็จะมีการขยายสาขาไปยังจังหวัดหนองคายแล้วด้วยนะครับแล้วก็หนองคายนี่เปิดได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับ เรื่องของความใส่ใจนะครับแล้วก็ การที่เราค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับลูกค้าแล้วเราฟัง feedback จากลูกค้ามาโดยตลอดพอเรารับฟังความคิดเห็นเนี่ยเราก็นำมาปรับปรุงในเรื่องของการบริการรวมถึง สิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการสแกนจ่ายที่เราได้เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลลูกค้าในอนาคตที่เรามีแผนที่จะเพิ่มในเรื่องของ auto feed อันนี้ที่ที่เรากำลังศึกษาข้อมูลอยู่แล้วก็รวมถึงการพัฒนาปรับปรุงร้านให้ดูดีดูใหม่อยู่เสมอครับรวมถึงการที่จะมีแผนการเพิ่มเครื่องในพื้นที่ที่เราคาดว่าปริมาณเครื่องเนี่ยมันไม่เพียงพอเราก็คิดว่าเราจะต้องเพิ่มเครื่องอย่างที่ขอนแก่นนี่ก็อยู่ในแผนเช่นเดียวกันครับ ผมมองว่าอีก ห้าถึงสิบ ปีมันยังสามารถเติบโตได้อยู่นะครับ คนที่สามารถที่จะอยู่ได้ในธุรกิจนี้ผมมองว่าเป็นคนที่ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาคือไม่ว่าจะเป็น ร้านที่ต้องดูใหม่อยู่เสมอนะครับมีการเรโนเวทเมื่อถึงเวลามีการดูแลลูกค้าต่อเนื่อง มีแม่บ้านที่ดีแล้วก็มีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในร้านนะครับที่คิดว่าเพียงพอต่อการที่จะลูกค้ามาใช้บริการ ตอนนี้ก็ ของ Sharky Wash and Dry นะครับปัจจุบันจะมีที่สาขาขอนแก่นแล้วก็ที่สาขาหนองคายนะครับสองสาขาทั้งสองสาขาเนี่ยก็คือใช้เครื่องยี่ห้อเดียวกันก็คือ Speed Queen นะครับซึ่งเราต้องการที่จะให้ลูกค้าได้ประสบการณ์การซักผ้าที่ดีที่สุดความสะดวกสบายก็คือเรื่องของเวลานะครับที่ใช้งานได้รวดเร็วก็คือ ยี่สิบห้า นาทีในการซักแล้วก็อบ ยี่สิบห้า นาทีส่วนโปรโมชั่นเนี่ยณปัจจุบันเราจะมีเรื่องของการสะสมแต้มเมื่อลูกค้าลงแอป Speed Queen นะครับเราสามารถที่จะเติมเงินในระบบแล้วก็ซักผ้าผ่านมือถือโดยที่ลูกค้าไม่ต้องสัมผัสเงินสดเลย
จากที่เราได้ฟังเรื่องราวของคุณบอยมาแล้ว สิ่งที่ชัดเจนจากเรื่องราวนี้ สิ่งสำคัญในการประกอบธุรกิจคือต้องให้เวลากับมัน แต่สำหรับร้านสะดวกซัก เราสามารถใช้ระบบและเทคโนโลยี ช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการเวลาได้ดียิ่งขึ้น และอิสระทางเวลาในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วน VJ Story ในตอนต่อไป เราจะไปร้านไหน รอติดตามกันได้ที่ช่องทางทุกแพลตฟอร์มของ Speed Queen by VJ Group ค่ะ